สวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้ก็พ้อกันอีกเช่นเคยครับพี่น้อง บ่ายโมงเกือบบ่ายสองแล้ว ลงทงลงท่า มาหาเลาะยิงปลาพี่น้อง มาสองคนครับมื้อนี้ นี่ครับพี่น้องมากับพระเอกครับมื้อนี้
สวัสดีครับ
<laughs> ไปยังก็ว่า
วันนี้สิมาจอปลาครับผม พอปลาแล้ว ได้มองพร้อมด้วยเลย
ปลาตองไก่พี่น้องนี่ครับขึ้นอยู่นี่ ขึ้น ว่ามันสองตัวแล้ว ก็เลยสิมาล่อง ล่องเบิ่งว่ามันเป็นยังไงยิงปลาไก่ ยิงมาแต่ปีหกเท่าไหร่วะหกสี่พุ่น
ยิงมาถือจ้าเจียพี่น้องเลย
อ่อนหก
โอ
ปีหก้ห้าแล้วครับนี่มันได้ได้อยู่
ฮะ นะปีนี้ได้แท้
เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งครับพี่น้องปีนี้นะมันจะเป็นยังไงมันขึ้นนี่แหละครับนี่ เอานี่แหละ ปลาตองไก่ครับ
ยิงปลาอื่นไม่เคยผัด
ปลาอื่นกับ หายิ่งยากแล้วเดี๋ยวนี้ปลาดูปลาหยังปลาคอก็ยากเติบแล้ว
อืม เหลือปลาตองเลยล่ะ
ยังแต่ปลาตองไก่เนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งกันเด้อพี่น้องขึ้นอยู่เอานี่แหละครับ ตอนนี้จับเวลาไว้แล้วครับว่าหันนี่ขึ้นสองเทียแล้วทายบ้านท่าน เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งนำกันครับพี่น้อง กับพากระบอกไม้พระโอมแล้วนี่ยางสองเส้น พันเต้ากับเปลี่ยนยางแล้ว
สีแดงแป๊ดเลย
นั่งอยู่หม่องเดียวกันเลยพี่น้องเนี่ยนั่งอยู่นี่ยิงลงไปนี่แหละเดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งมันสิผ่านบ่ ปลาไก่นี่ ปีหกห้าแล้ว ติดตามเบิ่งพี่น้อง
สามปีเดียวนะ
มาครับพี่น้องมาลุ้นกันมึง มันขึ้นแค่
สิบนาที
ว่ามันสิบนาทีเด้อน้องมันเนาะ
เออสิบนาที
ตัวบอกไงเลยพี่น้องเลย ป๊าด ตั้งหลักบ่ทันเลยมันขึ้นอีกแล้วเด้มันนี่ ประมาณเก้านาทีสิบนาทีแล้วครับปลาตัวนี้ขึ้น ปัดโทปัดโท ว่ามันแม่ใหญ่เติบเลยพี่น้องตัวใหญ่เติบอยู่ ขึ้นอยู่วางช่วงกลางนี่เลยครับนี่ เนี่ย
บ่ต่ำกว่าห้าโล
ว่าหลุดหากิโลดอกปลาตัวนี้ คันเพราะว่า ใหญ่กว่านั้น ปาดขึ้นเมื่อกี้นี่เป็นจะถืออีดี บ้านได้เตรียมพร้อมตีพี่น้องมัน <laughs> โอ้คักขนาดนี้ เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งพี่น้อง มันจะเป็นยังไง โอ้ คนละโตนี่ตัวนี้คนละโตคนละโต โอ้ตัวนี้ขึ้นไกลแต่
บ่ถึงเลย
<laughs> โอ้ขันขึ้นต้นไม้ได้คือจะดีพี่น้องเลย มันผลประแมนที่ต้นไม้แถวนี้มีแต่มดแดงครับ ก็ที่เป็นเหลี่ยมๆแน่เด้อ มันบ่แดดดีเนาะมีแต่ขี้ฝ้า บ่แดดเอาซะเลยล่ะ
บ่มีแว่นพร้อมอีกแล้ว
ลืมหอดแว่นตาผ่านโตโอ้ย
บ่เป็นหยัง
เห็นที่เขา
ตาดีครับ
มันต้องยิ่งมัวเลยปลาหมูเนี่ย รอเบิ่งพี่น้องมันจะเป็นยังไง มีหอดสวายครับแต่ว่าสวายหน่อย ขึ้นเร็วเมื่อกี้นี่ไกลๆนี่ ยิงบ่ทันทายกับบ่ทัน <laughs> เวลาเขาตั้งทานคักขนาดนี้ <laughs> จะสิขึ้นบ้าน ฮะโดนบ่ ตัวน้อยเด้นี่เฮ้ยเฮ้ยไผ่ไผ่ไผ่
เอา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 
โอ้คือโดนเด้ บ่ถือพี่น้องเอ้ย
บ่ถึก
โอ้โห มันบ่แม่นตัวนั้นเด้ บ่แม่นตัวใหญ่เด้ ตัวใหญ่ขึ้นอยู่ช่วงกลางนั่นพี่น้องเอ้ยอันนี้มันขึ้นอยู่ใกล้ไหม โอ้ยบ่โดนครับพี่น้อง ปลา สองกระบอกมันบ่โดนเลย
กำ
โอ้ตัวใหญ่ขึ้นซะเนาะบาดพี่น้องเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยอย่าของไม่ตัวเว้ย อู้ยของระบาด
ดึงกระชากนะไม่ค่อย
เดี๋ยวขออนุญาตเอาขึ้นก่อนพี่น้อง มาพี่น้องบาดมาลุ้นเบิ่งไหม <laughs> พลาดไปแล้วหนึ่งครับ ลูกดอกขึ้นบ่ได้อีกต่างหากพี่น้องเอ้ยนี่พุ่นค่าอยู่พุ่น เดี๋ยวเปลี่ยนหลอดใหม่ครับ เจ้าก็ติดเอียงโอ้ ของใหม่เลยลุง
ยาก พันโตกแล้ว
<laughs> เด็กสี่นาทีพี่น้องเดี๋ยวนี้แม่นบ่ เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งใหม่ครับ ตอนนี้ได้แปดนาทีแล้วพี่น้อง แปดนาทีเก้านาทีนี่นะ ขึ้นปลาตัวนี้ขึ้นเร็วเติบอยู่ครับบ่พอสิบห้านาทีเด้สิบ อย่างใดก็สิบเอ็ดนาทีสิบสองนาที เก้านาทีสิบสิบเอ็ดสิบสองนี่นะสี่อย่างนี่นะ ก็จะขึ้นเลย ว้าเสียงฟ้าห้องเลย
อืม
ว้าย
บ่ายสามฝนสิตกมัน
เนี่ยที่แรกคือว่าบ่ายสอง วันนี้บ่ายสองแล้ว ฟ้าห้องมาบึ้มแล้วพี่น้องเอ้ย พาพายุเข้าที่มือนี่
พายุเข้า
อ้าวงานเข้าแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวรุ่นเบิ้งครับ ตัวเมื่อกี้นี่ตัวน้อยยิงเมื่อกี้นี่ แต่ตัวใหญ่นี่บ่ทันได้สู้จักเทียครับ ขึ้นสามสี่เทียแล้วแต่บ่ทันได้สู้ครับ ใกล้เวลาเขาจะขึ้นแล้วเด้อนี่พี่น้อง คิดว่า บ่คิดว่าละแม่นเลย จังหวะนี้เหลียวเห็นอุลุลุดแต่ว่ายิงคือบ่ถึก เฮ้ เห็นขึ้นมาเลย
บ่ถือคือกัน
ฮะ
บ่ถือคือกัน
ปัง โถโถโถ
เบิดเลย
โอ้ เห็นอุลุลุดขึ้นมาเบิดตนเบิดตัวเลยครับ ปาด มันเด็ดไทยบ่เนาะพี่น้อง โอ้โถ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  ปาด
สิบสองนาที
สิบสองนาทีขึ้นได้เห็นบ่
อืม
ปื๊ดพี่น้องเอ้ย เป็นตะถึกเป็นตะถึก
โอ้ ถือยากอะ
เอาแล้วพี่น้องเอ้ยงานนี่มันคือเป็นจังซี่เนาะ นี่เดี๋ยวปลาขายมันเป็นสีเด้อพี่น้องเอ้ยมันยิงซอยแน่เด้อ
ผู้ใดยิงเปลี่ยนเอายิงซอยนะ
โอ้ตัวใหญ่ครับครับมาหัน ผู้ใดปิ้งมามาหนึ่งเพราะว่ามันยิงซอย เดี๋ยวขออนุญาตเอาลูกดอกขึ้นนะครับ โอ้ยอันนึงก็ติดอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมือรุ่นสิไปนั่งฟังนะพุ่นออกไปน้องเป็นปลาคอใหญ่ไหม อยู่เรื่องหน่อยๆครับเหลียวเห็นไปแต่พี่เหลียวเห็นหดโตครับ อาจจะยิ่งไปก็โอ้ยปวดไป <laughs> ฝนก็จะตกป่านนี้พี่น้องเอ้ย
พิทยานมาเลยหัวแหล่ปื้อๆมาเลย
โอ้มันแนวตัวนี้
<laughs> อู้
ปลาก็จักสิขึ้นคือบ่ขึ้นเด้อบัดที่นี่
เหลืออีก
เดี๋ยวจักนาที
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเหลืออีก สองนาที
เอา เดี๋ยวรอเบิ่งจักแป๊บพี่น้องกันบ่ขึ้นก็สิ เศร้ายิ่งดอกครับยิ่งผู้ละสองเที่ยแล้วครับ บ่โดนครับพี่น้อง ต้องมาแก้แค้น เสียงปลาอย่างทั้งหมด
ในอุ้ม บกบก
ว่าสิบ่ขึ้นอีกแล้วขึ้นจักสิขึ้นหม้องใดเด้อ สิขึ้นอยู่ดอกแต่ว่าสิเร็วเด้อพี่น้องเอ้ย ไปครับพี่น้องปลาบ่ขึ้นดอกปลาหนีแล้วล่ะ ยิ่งทีเดียวนี่หนีเลยปลา ไอ้ ฟ้าก็ฮ้องบึ้มๆพี่น้อง ไปพ้อกันข้างนอกเลยครับ เดี๋ยวพันเตาลงเอาลูกดอกจะเข้าก่อน
เว้ย เสียง
<laughs>
เสียงฝนมาแล้วบุบบุบเลย
อู้มือถือคือมาเลย เอาครับพี่น้อง บ่ได้กินหรอกครับ <laughs> ฟ้าก็มืดมากผลเทิงแดดก็ออก ฮ้องบึ้มๆอยู่ เดี๋ยวมือหลังจังค่อยมาว่ากันใหม่พี่น้องปลากายนี่ สิมาเอาใหม่อยู่ดอก
เดี๋ยวสีออก
สิเป็นสั้นๆตัวเนาะท่านเตา
เดี๋ยวสีออกทางบ่ได้
ฝนสิตกเพราะว่าไอ้ มันเป็นขี้ดินท่ามครับพี่น้องเดี๋ยวรถสิออกบ่ได้ ไป ไปเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่พี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สิมาแก้มือใหม่หรอครับไป เข้าบ้าน
ไป